สาวๆ เคยมีปัญหานี้ไหมครับ แบบแฟนไม่เล้าโลม มาถึงเปิดปุ๊บเสียบปั๊บจนคุณแบบว่าไม่เสร็จไม่มีอารมณ์ร่วมนะฮะ หลายคนสงสัยว่าควรจะทำยังไงดี วันนี้ผมมี สาม เทคนิคมาฝากกัน ข้อ หนึ่ง ลองทำให้เขาก่อน เช่น อยากให้เขาดูดหน้าอกให้ดูดนมให้คุณเปิดเลย ด้วยการดูดให้เขาแบบถึงพริกถึงขิงถึงใจ เสร็จแล้วไปกระซิบข้างหู พี่ทำให้หนูหน่อยสิคะ ที่รักอยากโดนแบบนี้บ้างทำให้หน่อยสิคะอ่อนๆวิธีการอ้อนๆตอนผู้ชายเสียวๆเนี่ยบางทีเขาเผลอตัวทำให้คุณนะฮะข้อที่ สอง อยากให้เขาทำอะไร เอามือไปแปะไว้ตรงนั้นเลย เช่นกำลังมีอารมณ์อยู่อยากให้เขาขยำหน้าอก อยากให้เขาขยำก้น อยากให้เขาลูบไล้ตามตัวคุณเนี่ยจับมือเขาไปวางเลยเหมือนสอนเด็กอะแล้วเดี๋ยวพอมือเขาวางอยู่ตรงนั้นอะอย่างเล็กๆน้อยๆนะบางทีเดี๋ยวเขาก็เพลินๆลูบๆถูๆไปให้คุณได้นะฮะข้อที่ สาม คือเปลี่ยน position เลย จากเราเคยเป็นฝ่ายรับเคยถูกปล้ำคือถูกผู้ชายเล้าโลมมาก่อน มาเจอกับผู้ชายคนนี้ แฟนคนนี้มันขี้เกียจแฟนคนนี้มันไม่ทำอะไรเลย เรา turn ตัวเองมาเป็นฝ่ายรุกฝ่ายปล้ำให้สนุกกับการที่เราได้ทำให้เขามีอารมณ์เสียวเวอร์ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมจะบอกเลยคนไม่เล้าโลมทำยังไงก็ไม่เล้าโลมอ้อน หรือปฏิบัติเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมได้เป็นรายครั้งเท่านั้น สนใจอยากรู้วิธีการรุกผู้ชายเทคนิคการรุกผู้ชาย ทักมาที่ Line at trainer vic นะครับผมมีสอนอยู่ในคอร์ส Best Advanced ครับ